ปลาหยังบอนครับนั่น ไงแท้นั่น เป็นจังได เข่าบ่ โอ้บ่ไก่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้เด้ๆไปแล้วครับขาดเรียบร้อยครับปลาโดครับพี่น้องครับ ขาดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้สะดุ้งน้อยพี่น้องครับ เพิ่นบ่กล้ามาเข้าสะดุ้งบ่าวน้อยดอก <laughs> เพิ่นบ่กล้ามาเข้าสะดุ้งบ่าวน้อยดอก เอา เอาเหลือใจแล้วคุณแม่เนาะคุณแม่ลองครับพี่น้องขาดสะดุ้งเรียบร้อยบอนขึ้นบักใหญ่นะครับบอกเพิ่นยกเพิ่นยกขึ้นก็ตำสะดุ้งเพิ่นขาดพี่น้องครับน่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวก็มาเข้าไหมพี่น้องครับ นะครับ ปลา
พัน เออไปกินไข่เด้อแม่พานเด้อ
นี่นั่งกินข้าว
อะ
สวัสดีค่ะ
อันผู้ใช้เสียกุ้มยะพุ่มลงน้ำเด้อมาให้ทางเงินเบาหน่อยนะครับ สาวบึงการเพิ่นเอ่อลงว่า
สวัสดีปาเทพครับ
ครับผมนะครับ
โปรโมเตอร์ใหญ่
เอ่อมื้อนี้นะครับเก้าแปดนะครับหนองลับเฮานะครับหนองเล่งด่วนนะครับถามว่าเร่งด่วนก็เปิดได้ติดตาได้นะครับท่านพี่น้องพ่อ
นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวหน่อยพามาทางหนองด่วนมาสั่นเพิ่นว่า ด่วนมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับเป็นหนองส่วนโตเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ทีมงานบ่ค่อยฮู้ก็เลยมาบ่หลายปานใดครับพี่น้องครับ ทางบ้านนาคาเนาะพี่น้องเนาะตำบลหนองมะทองอำเภอบ้านม่วงสกลนครครับพี่น้อง ราคาบัตรหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับ เป็นหนองด่วนครับพี่น้องมาบ่หลายปานใดเพราะว่าเป็นหนองด่วนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้บอกกล่าวเราแจ้งพี่น้องพ้องปายกัน ก็เริ่มมาแบบด่วนๆพี่น้องครับนะครับทีมงานก็มาโอเคดีอยู่ ทางนั้นก็สิเป็นน้องอ่อนแน่เสียซ้อนแน่พ่ออ้วนนะครับพี่น้องครับ มานำกันหลายนะครับทีมงานเบาหน่อยก็มาหลายมื้อนี่เสื้อแดงๆนี่แม่นเบิดพี่น้องครับ นะครับ หมอลำปัญชัยก็มาคือกันเนาะพี่น้องเนาะเอาได้เวลา เบาหน่อยพาไปลุ้นเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นจะมานซ้ำใดรอไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ นะครับได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับมาลุ้นกันพี่น้องครับ
ให้สะดวกให้พี่น้องโชคพี่น้องหมาน นำกันทุกคนทุกคน นะครับ เออจับเส้นบาทเนี่ยมันคือยังโบกทางหลังจังกันละแม่
นะครับดังนั้นขาวอักหลักเต็มสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปลาขาวหน้าบ้านเฮาพี่น้องครับ ครับปลาสะแง่งกระติดขึ้นมานะครับคุณพ่อมาแล้ว
ทางลงบาท
นะครับ
เออเอา
อู้นครับดังนั้นคือกันพี่น้องครับ
ละหาสิบดอก
ขาวอักหลักเต็มสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ
หาบึงการเท่าไหร่เป็นราคาเจ้ะ
นะครับ อ๋อน้องอ่อนได้ปลาใหญ่พี่น้องครับ ได้ปลาใหญ่ก้อนหมูแล้วก็ได้ เอามันหมานครับ มันกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะมีโลกอยู่แม่แต่ว่าบางทีน้องลง
ครับดังนั้นขาออกหลักเต็มสะดุ้งด้วยพี่น้องครับ
แหแห แต่บ่วานที่ข้านบ้านแต่พันนะ
ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
จักน้อยนึงก็สิวานมาเบิดละพี่น้องเออ ไปรถพี่น้อง
คุณแม่ล่องยังลอยน้ำอยู่ครับพี่น้องครับ
มาไปจับเหนือเจ้าของได้ นะครับ
ยังลอยน้ำอยู่เนาะ เอาว่าเป็นหยังครับขึ้นที่หลังหมู่ก็ได้
อยากลองมาก็ลองเอานี่มาลองเอานี่อยู่ข้างหน้ากองอำนวยการนี่
เนาะมันบ่เต็มน้อง นะครับ
เออ เอา ไปยังละนวลท่านโคเตียน
อาลุ้นเบิ้งพี่น้องครับลุ้นเบิ้ง โอ้น้องอ่อนถือปลาใหญ่อีกแล้วพี่น้องครับ
เอาตั้งปุ่นบาทเป็นจากประเทศถึงหางถึงหางไปนั่งเลย
สองเทื่อแล้วได้เล่าก็ได้ เอามันหมานครับ
ไปเสียไปยังเทปปลาโดดเต็ม
ของคุณแม่นี่ก็ปลาสะแงงใหญ่เนาะติดอ่อนตอนอยู่เล่าว่าปลดเอา ถ้าปลดมาที่หลังเนาะแม่เนาะ
ตอนนั้นหาพระท่านเวลาเลย
เอายกเอาตัวที่มันบ่ของบ่ค่าซะก่อน
วานไปพี่น้องวานไป
นะครับ พี่น้องครับ
อ้าวขาดหมดละทางในวานนี่
เอาทางนั้นขาดแล้วครับพี่น้องครับ
ปลาสลิดตั้งเยอะ
ปลาใหญ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ
กองของในบาท เออ โตแปดโลนั่นพ่อใหญ่พ่อตู้บ้านนาทาแล้ว
ขึ้นว่าละได้อยู่ครับแม่ร่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
วังน้ำแกงแล้วมา ลูกมันเป็นตะลุกกันแข็งพนะ
อ่า ยกสองนิ้วสามนิ้วโชว์อยู่
เอามาพี่น้อง ขันเขาไปฟังนั่นนั่นจะตื้นยังไงเด้อ
บ่เฝ้าปันใดปะนางบ่
เออพี่น้อง
ใส่ยกขึ้นเบิ่งก่อนน่ะ
อ่าลำเสียบไว้
โอ้ตัวน้อยกับปะนางคือเก่าหั่นล่ะ
อ่าท่าน เดินทางมาใหม่นะครับ
นะครับได้ปะนางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ย่างขามไปดีก็ได้ครับย่างขามไปได้เด้อนะครับพี่น้องเฮา
เอารุ่นเบิ่งบัตรนี้ครับน้องอ่อนจะหมานคือว่าสองบาทนั่นบางยานี่บ่
เดี๋ยวที่เปิดเพลงให้พี่น้องฟังช่วยโต๊ะ
เอามิดจีรี <laughs> บัตรถือบัตรบอเนาะพี่น้องเนาะมีบัตรหมานบัตรบ่หมานนะครับ ตาอ้วนก็ว่าละคืนฮอดทางพี่น้องครับเพิ่นเปิดทำการแล้วแต่ว่าบ่เป็นหยังบ่ซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับ
กำลังเรียนอยู่พี่น้อง
ถือปลาขาวสูตรใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสองตัว
คนบ่เต็มหนอง
นะครับ มันหมานแล้วก็ได้
มันเป็นคนบ่เต็มเด้อ
ยกมาเดียวได้สองตัวพี่น้องครับ
หนองบ่เต็มคนหนองบวง
อ่ารุ่นเบิ่งคุณพ่อต่อเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เป็นจังได
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หมานบ่
บ่แหนมดอกผู้ลังคนมาไปหาปลาเทพมันแหย่กันหรือแหน
มีบัตรถือบัตรบอเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่าน้องประกาศสองมือเนาะ
นะครับ ปลาธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้วไปเฮ็ดบาป
เราระบุบ่ได้ว่าจะมีปลาจักตัวครับพี่น้องครับ
ผู้เฮ็ดบาปผมคิดว่าได้สักนี้ก็ดีแล้วผมผมผมขอบคุณเลยเพราะท่านได้นับหนึ่งสองสามจะเลยเจ้าของหนองวานเหนือความเงินกันผมวันแสดง
นะครับก็คือปลาเลี้ยงปลาปล่อย นะครับ เสียสอนพี่น้องครับมือนี่มันบ่นอนหน้ามันมาตึกป่าอีกแล้วพี่น้องครับถือปลาขาวสูตรไง
เพื่อนเลย
หมานตลอดเล่าก็ได้
มาตียังอยู่บนละกัน
เอาหนีลูกหนีเมียมาโอ้มแมนเมียเราก็มาน้องมือนี่เนาะ
เอา
เอามันหมาน เอาพี่น้องครับทางนั้นตกห่างแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ตกห่างแล้ว
ยืนได้อยู่เนาะ
นะครับ
เออตกข้างละบาดเนี่ยปลาโดยันขึ้นปลาเข้าเนาะบาด
โอ้ถือป่าใหญ่เอาบ่อยู่พี่น้องครับห่างผ้าลม โอ้แม่ร่องครับพี่น้องครับสมก็เล่ามาชุดถ่ายมูหมานครับขาวอักหลักเต็มสะดุ้งครับพี่น้องครับ
เอายางยางไป
ไปน้องใดแล้วก็มันน้องนั่นแม่ร่องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณครับตั้งแม่ร่อง
เออไป
ใส่เสือของบ่าวน้อยแฟมิลี่เนาะพี่น้องเนาะ
แขนไปทางเรือสายแพทย์
นะครับ สีแดงแป๊ดแลดเนาะพี่น้องเนาะ
มาทางตื่นไปตื่นไปก่อนนะ
นะครับ
จะไปสู้หัวบัตร
ว่าสิเป็นเสียซ้อนแน่น้องอ่อนแน่นะครับได้หลายผู้หลายคนหมอลำพรชัยแน่นะครับทีมงานเสือแดงบ่าวน้อยมาหลาย นะครับ
นั่นแล้วยาง
อ้วนครับป่าสะแง่งหัวซุป นะครับพี่น้องครับอ้นต้นอ้นต้นขึ้นแล้วพี่น้องครับ ครับเป็นป่าสะแง่งเนาะ อรุณมึงเสียสอนครับบางอย่างเนี่ยเราถือป่าใหญ่
เดี๋ยวผมก็ตี
เอามีบัตรถือบัตรบอเนาะพี่น้องเนาะ
ไปสักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ
เพื่อให้ปูยาเพิ่นได้ไล่ปูไล่ปลา ให้พี่ให้น้องเฮาผมก็สิลงไปไล่ซอยปูยาคือกัน ฮะ เอาไปแย่นั่นเอาไปแล้วครับ
อ้าวพุ่นนะพี่น้องครับพี่น้องครับผุดเต้นดงเด้งดงเด้งเหรอครับปลาขาวสูตรใหญ่พี่น้องครับ มุมทั้งเสียสอนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ข้างทั้งหลังเสียสอนครับ นะครับ ถือปลาขาวสูตรใหญ่พี่น้องครับ
ตั้งดีๆให้เป็นผู้เฒ่า
เอาเป็นจังไดเต้นดงเด้งดงเด้ง
ตัดสินทาแล้วมัน
ตักได้บ่ นะครับ นะครับยังตักบ่ละได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ สองตัวสามตัวแล้วก็ได้มันอยู่ นะครับ
เอาปล่อยปูปล่อยป่าได้งาบทางดันยางไปยังแตกประกาศอยู่โอ้ย
นะครับติดขึ้นมาแล้วครับเสียสอนถือดีก็มูพี่น้องครับ
น้องนี่น้อง เอา
ปลาขาวสูตรอีกแล้วนะครับเป็นปลาขาวสูตรเสียสอนถือดีขนาดพี่น้องครับ
ปลายังนั่น ปลาปูบ่ นั่นนั่นน่าจะได้ไปแช่น้ำให้ผัวอาบ ไป
เมืองพ่ออ้วนครับ
ได้แล้วน่าเสียให้ผัวเอาไปแช่น้ำให้ผัวอาบปลาบูน่ะ
เป็นจังได อามีบาดถือบาดบอเนาะพี่น้องเนาะ
เออเป็นตะไน เออ
โอ้เต้นออกโตใหญ่ครับพี่น้องครับ
ไป
ของคุณแม่บอท่าน
ที่อาบแล้วให้งูทักไปบ่ บ่นะแม่ยายบีแล้ว
ครับเอา จะไปเข่าด่างของผู้ใดเนาะ
ไปถังให้ไป
รุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปโง่
ที่ได้มาเขาสะดุ้งมาหน่อยก็บ่จักดอก <laughs> คุณครับทั้งคุณกับขาวอักลาขึ้นเต็มอยู่พี่น้องครับ
ไปหลายก็เขา ไอ้ ไอ้เดียว ผู้เดียวนะพ่อได้ยอม เป็นแหลมจังน้อยไว้กัน
ถึกแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นบ่ถือมาโดนแล้วเนาะเพิ่นว่า เอาได้หลายก็มูบาดท่านี่ สามสี่ตัว ตักตักตักมันสิออก <laughs> เอามันหมานครับพี่น้องครับ ของพ่ออ้วนเนาะถือดี นะครับ หาเบิ่งน้องอ่อนครับ เป็นจังไดน้องอ่อน บาทแรกสองบาทแล้วถือที่ดีได้น้องอ่อนก็ได้ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับ มีบาทถือบาทบอเนาะพี่น้องเนาะ นะครับทีมงานมาบ่เต็มท้องครับพี่น้องครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาตีปลาบ่แตกพี่น้องครับ นะครับพื้นที่ยังว่างหลาย นะครับเป็นหนองด่วนครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ประกาศลงให้พี่น้องฟังไปได้เบิ่งกัน ก็เลยมาบ่หลายปานใดนะครับได้โทรเอิ้นกันเอามา ก็เลยมาบ่เต็มหนองพี่น้องครับ ครับก็ยังถือดีกันอยู่คตีปลาแตกก็ค่าอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับเบิ่งเสี้ยนแหเนาะพี่น้องเนาะถือหลายๆปดปาดนี่บ่ละแล้วอยู่ นะครับ ป่าสะแงงครับพี่น้องครับ ครับโอ้อักลากถึงปลาขาวสูตรใหญ่พี่น้องครับ นะครับ ถือหลายๆเพิ่นปลดบ่ทันแล้วไง เอามันๆครับพี่น้องครับเสี้ยนแหแซ่สะดุ้งทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอารุ่นเบิ่งแม่ล่องต่อครับพี่น้องครับ เป็นจังไดเนาะ คือเก่าบ่ บ่ถือคือเก่าบ่ <laughs> เอามีบัตรถือบัตรบ่พี่น้องครับ อ่านะครับพ่ออ้วนถืออีกแล้วพี่น้องครับปุ่นเต้นดองเด้งดองเด้งอยู่ปุ่น โอ้หมาได้เล่าก็ได้ นะครับ ถืออีกแล้วนะพี่น้องเนาะเอาตักเขาต้องป่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ะรุ่นรุ่นพี่น้องครับรุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับดังนั้นกระขาวอักลากขึ้นเนาะอยู่ข้างแม่ร่องพี่น้องครับ อ่านะครับถือปลาขาวสูตรใหญ่ครับคุณแม่อยู่ข้างบ่อน้อยนี่ครับ นะครับ เพิ่นยกขึ้นมาก็เงียบเงียบดอกนะพี่น้องเนาะ นะครับ บ่เต้นบ่หยังปลาสูตรตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวใหญ่อยู่ นะครับเอามันหมานเด้อคุณแม่เด้อ โอ้มันหยังเนาะทางพุ่น โอ้ถืออีกแล้วครับพี่น้องครับพุ่น นะครับ ทั้งสองด่างติดต่อกันเนาะ เสือสีชมพูกับเสือสีน้ำเงินครับพี่น้องครับถือพร้อมกันเลย นะครับปลาขาวสูตรใหญ่พี่น้องครับ นะครับคุณแม่ดังนั่นกระถือดีอยู่นั่น นะครับขาวอักหลากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โปรโมเตอร์ใหญ่ลงมาแล้วพี่น้องครับโอ้ยแม่ล่างแม่ล่างแม่ล่าง ป่ายังบอนครับนั่น ใหญ่แค่นั้น เป็นจังได เข่าบ่ โอ้บ่ไก่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้เด้ไปแล้วครับขาดเรียบร้อยครับป่าโดครับพี่น้องครับ ขาดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสะดุ้งน้อยพี่น้องครับ เพิ่นบ่กล้ามาเข่าสะดุ้งบ่าวน้อยดอก <laughs> เพิ่นบ่กล้ามาเข่าสะดุ้งบ่าวน้อยดอก เอา เอาเหลือใจแล้วคุณแม่เนาะคุณแม่ล่องครับพี่น้องขาดสะดุ้งเรียบร้อยบ้อนขึ้นบักใหญ่นะครับบอกเพิ่นยกเพิ่นยกขึ้นก็ตำสะดุ้งเพิ่นขาดพี่น้องครับน่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวก็มาเข่าไหมพี่น้องครับ นะครับ อ่าเริ่ม เริ่มจะแตกแน่จักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเสี้ยนแหเพิ่นวานแหไล่ไปไล่มานะครับปลาก็เริ่มต่ำสะดุ้งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
พูดอ่ะมึงเนี่ยซ้ำพลิกลิกอยู่ มันจะมากินถือป่า
นะครับ
มันบ่หอดให้ป่า
เอานะครับว่าเป็นหยังครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นโดดไปทางพุ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ไปเขาสะดุ้งเสียซ้อนดอกคันเขาสะดุ้งเสียซ้อนบ่มีผาดเนาะพี่น้องเนาะบ่ขาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ นะครับ ปลาคอใหญ่แล้วครับพี่น้องครับทางข้างแม่ร่องเนาะพี่น้องเนาะ เสือสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยมาจุ่มปตอง
โอนต้นโอนต้นขึ้นพี่น้องครับ เอา
เนาะ
เป็นยังไง ตักได้บ่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเอามันหมานนะพี่น้องเด้อ
ฟานไหมก็ได้
ครับ นะครับบอลขึ้นมาใหญ่เอาเสี้ยนแห รุ่นรุ่นครับพี่น้องครับรุ่นน้ำกันครับ นะครับมุดใส่แล้วครับพี่น้องครับเบิ้งครับ
โอ้หูแล้วว่ามันไผอีหยังน่ะ
นะครับปลาเทพกระถือปลาแล้วพี่น้องครับทั้งผุน
กระสอบมันจมน้ำ
เสี้ยนเหนะครับ หมานแล้วครับพี่น้องครับปลาข้าวนะครับบ่เป็นปลาขาวเนาะพี่น้องเนาะปลาข้าวของแท้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามันหมานครับพี่น้องครับเสี้ยนแห
โอ้ยมาสิอุ้มขึ้นให้เบิ่งว่าซั่นอุ้มขึ้นมาแล้วก็รวยออก
นะครับ โอ้ผุนทางหนึ่งครับพี่น้องครับปลาข้าวคือกันบ่นั่น โอ้ นะครับพี่น้องครับ เสี้ยนสะดุ้งเฮา นะครับปลาข้าวนะครับ นะครับผู้หมานกับหมานเนาะพี่น้องเนาะมันไผมันมันว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอามันหมานครับพี่น้องครับ
มึงยืนนี่เห็นหลัง
เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับจั่งใดบ่าวน้อยก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยคือเก่านั่นล่ะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยได้หาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ